ครับ ครับสวัสดีช่วงแรก ของวันที่3ธันวาคมพศ2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Ucพระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ครับ ก็ สิมารีวิวงัวให้พ่อแม่พี่น้องได้เมืองอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC ต่อมาหลายครับว่าหาตัวนี้สุดๆได้ยักบาทครับพี่น้องครับ ผมบอกมองเอาเด้อครับพี่น้องครับงัวหาตัวนี้ ขายได้ในราคา50,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ50,000 บาทเพียงๆเลยครับนี่ครับผู้ใดได้ไป คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับนี่ครับเอาเมียแรกดีกว่าครับ นี่เป็นแม่ลูกเมียงูลูกแรกแม่กับบ่สูงหลายแม่130บวกลบ2นั่นนะอ้างๆครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ท้องพร้อม5 เดือนครับพี่น้องครับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ เสียเข่าขาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ครับตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับโดยหมอผู้ชำนาญงานครับตรวจโดยการเศร้าครับพี่น้องครับนะครับลูกสาวอายุ7 เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วก็ แม่ท้อง3 เดือนแม่นี่ครับพี่น้องครับลูกสามในท้องเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงกับสูงหลายสูง120บวกไปหา125บวกลบนะครับง่วงบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ เห็นจะชัดครับพี่น้องครับไม่มีมองเม็ดครับ อันนี้ครับประกันท้องให้3 เดือนครับพี่น้องครับ ประกาศแม่ลูกผูง่วลูกแรกนี่ครับพี่น้องครับ ง่วลูกแรกแม่130บวกบดครบเครื่อง ลูกชายอายุ3-4 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่กับเปอร์เซ็นต์ทองเดี๋ยวผมไม่ได้ตรวจครับผมขายในราคาแม่ลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับงัวหาตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เอาไป50,000 บาทเพียงๆเลยครับพี่น้องครับงดต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884นะครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ครับเชียงจับใบได้ครับพี่น้องครับนี่ครับ พาพิสูจน์รูปได้เลยครับพี่น้องครับ หรือท่านสิแยกก็แยกได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกแม่ลูกคมนี่เอาไป19,000 บาทนะครับพี่น้องครับ19,000 บาทนี่ก็ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรกันคือกันครับพี่น้องครับหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้ายกท่านก็สิได้คุ้มค่าครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่ลูกผูงัวลูกแรก งัวที่ขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยครับพี่น้องครับ พี่น้องก็เอาไป เลี้ยงไส้หยาครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่น้ำนึ่งดีครับแม่โบดครบเครื่องครับ ถ้ามันบ่ท้องนาพี่น้องก็ เอาไปผสมพอดีๆครับพอแม่ตัวแม่พันธุ์มันเข่าดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าแยกตัวท้องนี่ก็เอาไป มองขายเลยครับ15,000 บาทครับพี่น้องครับขายไรเนื้อให้ครับพี่น้องครับ ประกันท้องให้3 เดือนครับแม่นี่ครับ นี่ครับ ถ้าแยกโคมนี่ก็เอาไป25,000 บาทครับนี่ครับซ้ำซื้อแม่แถมลูกเลยครับโคมนี่ครับ งวดสดๆครับพี่น้องครับแม่ท้องอีก5 เดือนครับพี่น้องครับ จ่ายลูกก็พ่อไปวัดไปว่าครับนี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นลูกผสมบามันอายุ7 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่เพิ่นเนาะครับ ครับท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมา บ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบเด้อครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรทีนึงครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอกาเสียวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จังโทรมาซื้อบ่มักก็บอกผ่านเด้อครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับ นี่ครับ5 โต 7 หัวใจเด้อครับพี่น้องครับ ได้โตแม่4โตผู้หนึ่ง ท้องประกันท้องให้อีก2แม่ครับพี่น้องครับถ้ายกราคา50,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันเกินนาเจียด ท่านก็ต้องมีน้ำใจซอยกันค่าน้ำมูกน้ำมันครับเพราะว่าทั้งเฮาขายแบบแบ่งปันเด้อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับถ้าแยกกะอย่างที่ราคาผมนำเรียนไปแยกมันสิแพงขึ้นมาพ่อแม่น้องก็ต้องเข้าใจครับถ้ายกไปน้ำกันนี่สุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ งัว5 โต 7 หัวใจครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปน้ำเลยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องใหม่ บ่ได้ขายคอนเทนต์ แอดมินอาจสิบ่หวานเสียงบ่ม่วน แต่ว่าความจริงใจเกินร้อยแน่นอนครับพี่น้องครับลองมาใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานมั้งครับพี่น้องครับ ผู้ FC ที่เคยซื้อน้ำช่องนี่เพิ่นสิเข้าใจดอกครับพี่น้องครับว่าทั้งเฮานี่ขายแบบแบ่งปันเอางัวไปลงรถบ่อายกันแท้ครับพี่น้องครับในดังกินข้าวกินน้ำน้ำกันได้เด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ